สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะในการเก็บโค้ดส่งฟรีหรือว่าเก็บ Coin Cashback ใน Shopee เก็บได้หลายๆโค้ดทำยังไงค่ะ คลิปนี้นะคะก็อาจจะเหมาะกับผู้ที่เพิ่งเอ่อเริ่มใช้งาน Shopee หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มเป็นผู้ซื้อ แล้วอยากจะเก็บ coin เก็บโค้ดทำยังไง หรือว่าหลายๆท่านนะคะที่แบบซื้อกับ Shopee มานานแล้ว แต่ว่าอาจจะมองข้ามบางอาจจะมองข้ามบางส่วนไปที่ที่ทำให้เรานะคะสามารถเก็บโค้ดได้หลายโค้ดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเราจะทำกันยังไง พอเราเข้ามาที่หน้า Shopee แล้วนะคะ หน้าแรกเลยค่ะ ส่วนนี้เลยค่ะ ที่เป็นส่วนที่ทำให้เราเก็บโค้ดได้หลายโค้ดเราก็ได้สิทธิประโยชน์พิเศษมากมายค่ะ เดี๋ยวหมูนะคะจะขอเริ่มจากดิวใกล้ตัวหนึ่งสตางค์ก่อนแล้วกันนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกเข้ามานะคะ เขาก็จะเอ่อถามจังหวัดก่อนว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ของเรานะคะ จะเป็นอาหารเท่านั้นเลยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวหมูจะลองกดดูเงื่อนไขเขาก่อนนะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการจ่าย Shopee Pay นะคะ สมมติว่าหมูเลือกอันแรกเลยแล้วกัน ทาโก้ นะคะ เนี่ยพอเรากดซื้อจะเห็นเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย จากราคา หกสิบ บาทจะเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะเราจะต้องไปสแกนจ่ายที่หน้าร้านค้าเท่านั้นนะคะ สแกนจ่ายด้วย Shopee Pay นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องมี Shopee Pay ก่อนสมัคร Shopee Pay ก่อนถึงจะใช้สิทธิ์นี้ได้นะคะ เพราะว่าจะต้องเอา คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปสแกนที่ร้านค้าค่ะ นะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสะดวกแบบนี้อยากทานอาหารแบบในราคาที่ถูกก็มาเก็บโค้ดแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็มีแบบเขาเรียกว่ามีหลายร้านมากๆนะคะ ก็ลองมากดเล่นกันดูได้นะ ต่อมาค่ะ Shopee Mall ก็จะเกี่ยวกับร้านที่เป็น Shopee Mall ก็เข้ามาก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เก็บ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหมูเก็บไม่เคยทันเลยจริงๆ ก็เข้ามาแบบเราก็เข้ามาเช็คดูได้เพื่อที่เราจะเก็บโค้ดนะคะ แล้วก็โค้ดส่งฟรีค่ะ ต่อด้วยโค้ดส่งฟรีเลยนะ ก็พอเราเลื่อนลงมานะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครนะคะ มีบัตรกสิกร ก็มาเก็บโค้ดตรงนี้ได้ แล้วก็โค้ดพิเศษอื่นๆที่เป็นโค้ดส่งฟรีนะคะ อันแรกเลยก็คือ ถ้าเกิดใครยังยังไม่ได้แอด Line ตรงนี้นะคะ ก็กดแอด Line ได้เลย เพราะว่าเราจะได้สิทธิ์ได้โค้ดส่งฟรีด้วยอะถ้าเกิดใครยังใครยังไม่ได้แอด Line ก็แอดได้เลย แต่หมูว่าแอดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูจะลองกดให้ ก็คือเก็บโค้ดใน Line เลยอะเราลองกดเข้าไป ซึ่งหมูแอด Line แล้วเนาะ พอเราได้แอด Line กับ Shopee แล้วใช่ไหมคะ เวลามีโค้ดส่งฟรีเนี่ย Shopee อ่ะเขาจะแบบมีการแจ้งเตือนว่า เอ่อ จะแจกโค้ดส่งฟรีวันนี้นะคะ ช่วงเวลาเที่ยง เอ่อ เที่ยงคืน เที่ยง หกโมงเย็น หรือว่า สามทุ่ม เขาก็จะมีบอกเลยว่าเขาจะแบบแจกโค้ดส่งฟรี ก็มีข่าวสารอะไรก็จะมีการอัปเดตให้นะคะ ก็อย่าลืมไปแอด Line กันนะ นะคะ เราก็จะมีโค้ดส่งฟรีในแบบโอนง่ายได้คือมีโค้ดส่งฟรีที่ Shopee Daily Price ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นเกม มีโค้ดส่งฟรีนะคะสำหรับ Shopee Food นะคะ ก็ประมาณนี้เราก็ลองกดเข้ามาดูนะคะ ต่อมาหัวข้อต่อมาก็คือรับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำ คลิกเข้าไป ก็เก็บไม่เคย เก็บไม่เคยทันอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมีแบบรับ coin คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืน สิบเปอร์เซ็นต์ coin อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะเล่นเกมก็ได้นะ แต่หมูอะเล่นไปแล้วเล่นเกมก็คือตรงนี้เลย Shopee Daily Price นะคะอ่ะเดี๋ยวหมูลองเข้าไป แต่หมูอะเล่นไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าวันหนึ่งจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวก็คือขึ้นสิทธิ์หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดหมูอยากจะเล่นต่อ เขาให้หมูเสีย coin หนึ่ง coin เพื่อที่เราจะมาลุ้นรับสิทธิ์ตรงนี้ก็คือมีโอกาสได้โค้ดส่งฟรี ได้โค้ดเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ห้า coin แล้วก็ได้สาม coin ประมาณนี้นะคะ หมูขอเก็บ coin ไว้ ดีกว่าเนาะ เพราะว่า coin ค่อนข้างหายากนะคะ หรือว่าถ้าเป็น Flash Voucher ที่เกี่ยวกับรับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ coin นะคะ ก็มาเก็บโค้ดในแคมเปญได้ก็คือถ้าร้านไหนนะคะทำ Flash Voucher ไว้ก็จะขึ้นแบบนี้ นะคะเพื่อนๆก็มาเก็บโค้ดร้านที่เพื่อนๆแบบอยากซื้อกันได้เลยนะคะ ก็มาดูกันได้นะ แล้วก็มีแบบ เก้า บาทช็อปสุดคุ้ม ก็เป็นสินค้าราคา เก้า บาทประมาณนี้ เพื่อนๆก็ กดมาดูกันได้นะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต ช็อปรับคะแนนอ่ะลองกดเข้าไป นะคะ เราก็เก็บโค้ดได้เลยอย่างตรงนี้ ส่วนลด ห้าสิบ บาทขั้นต่ำซื้อ สี่ร้อย นะคะ ก็ถ้าว่าจ่ายก็จ่ายแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มเมื่อเราซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ Shopee Price ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเกม แจก coin อะไรแบบนี้เราก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะ แล้วก็ Shopee Food Shopee Food ตรงนี้นะคะก็ จะบอกว่า เอ่อ เขา Shopee Food ใช้งานได้เฉพาะพื้นที่เขตกรุงเทพเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจังหวัดกรุงเทพก็ยังไม่มี บริการสำหรับ Shopee Food นะคะ โอเค ซึ่งหมูอยู่จังหวัดนนท์นะคะ ต่อมาค่ะ หลายๆท่านชอบมากเลย Shopee Pay ค่ะ เราลองกดเข้าไปที่หัวข้อ Shopee Pay เลย Shopee Pay นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เปิดใช้งาน เขาก็มีปุ่มเปิดใช้งานตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถมากดเปิดใช้งานกันได้นะคะ ซึ่ง ก็เก็บไม่ทันอีกเช่นเคยนะคะ Shopee Pay คือดีมาก แจกโค้ดดีมาก มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อจ่ายผ่าน Shopee Pay นะ แล้วก็มีคืน coin ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ coin ส่วนลด ยี่สิบ บาท เมื่อเติมเงินจ่ายบิลดูหนังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ มาเก็บกันได้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ Shopee Pay เขามีโปรโมชั่นเพิ่มเติมด้วย อันแรกเลยเพื่อนๆลองสังเกตแถวแรกนะ Shopee Pay ยิ่งใช้ยิ่งได้ นะ รับสูงสุด ยี่สิบห้า coin แล้วก็ได้โค้ดส่งฟรี คลิกเลย อ่ะ เขาให้คลิก เราลองคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นภารกิจที่ให้เราทำนะคะ ทั้งหมด สาม ภารกิจ ก็คือตรงนี้เลย ถ้าเกิดหมู เอ่อ ซื้อ หก คำสั่งซื้อผ่าน Shopee Pay หมูจะได้ coin สิบ coin นะคะ เก้า คำสั่งซื้อได้ สิบห้า coin สิบสอง คำสั่งซื้อผ่าน Shopee Pay หมูจะได้โค้ดส่งฟรี เราก็มาทำภารกิจกันได้นะคะ โอเค ต่อมาแถวที่สองนะ Shopee Pay โอนง่ายได้คืน อ่ะ เป็นยังไงเราคลิกเข้าไปได้เลย อันนี้หมูก็เพิ่งเคยเห็น เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ ก็คือโอนเงินชวนเพื่อนมาใช้ Shopee Pay รับเงินคืน เอ่อ รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งพัน บาท เขาจะมีให้เลือกทีม ทีมแรกนะคะ ก็คือโอนเงินครั้งแรก ยี่สิบ บาท แล้วก็ได้เงินคืน ยี่สิบ บาท ถ้าเกิดใครอยากร่วมกิจกรรมก็มาลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีมที่สองก็จะเป็นยิ่งโอน ยิ่งได้รับเงินคืนสองต่อนะคะ ต่อแรกก็คือรับเงินคืนรวมสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ต่อที่สองก็จะได้รางวัลพิเศษก็คือจะได้รับเงินคืนเพิ่ม หนึ่งพัน บาท แล้วก็ได้โค้ดส่งฟรี ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขของเขาแบบโอนเงิน เอ่อ หนึ่งถึงสาม อัน อันดับแรกได้เท่าไหร่ โอนถึงสี่ โอนเงินจำนวนครั้ง สี่ถึงห้าสิบ ครั้ง จะได้เท่าไหร่ก็เพื่อนๆลองมาอ่านรายละเอียดตรงนี้กันได้นะคะ แถวที่สามนะ ต่อเลย Shopee Pay ดี แท็ก ห้าจี เติมเน็ต ดี แท็ก สุดคุ้มในราคา หนึ่ง บาท ก็ใครใช้ ดี แท็ก ก็มากดรับสิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมี Shopee Pay Voucher ด้วยนะคะ เมื่อสแกนผ่านจบ อ่า เมื่อสแกนผ่าน เมื่อสแกนจ่ายผ่าน Shopee Pay ขออภัยนะคะ พูดติดๆขัดๆ โอเค เราก็ลองกดเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหาร ก็มาเก็บได้เลย ซึ่งร้านอาหารตรงนี้นะคะ เขาก็จะแบบ สิบห้า บาท สิบเก้า บาท ลดราคาพิเศษเหลือ หนึ่ง บาทก็มี ซึ่งตรงนี้พอเราเก็บโค้ดไปนะคะ เราจะต้องเอาโค้ดอันนี้ไปสแกนที่หน้าร้านค้านะคะ ก็ใครที่แบบว่าสะดวกก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย โดนัทจาก ยี่สิบห้า บาทเหลือแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น แบบน่าใช้สิทธิ์มากๆนะคะ แต่ว่าย้ำนะ โค้ดตรงนี้ก็เก็บไปใช้ แล้วก็เอาไปสแกนจ่ายที่หน้าร้านค้านะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับของ Shopee Pay ก็เพื่อนๆก็ลองมากดดูกันได้ เผื่อ เผื่อเพื่อนๆนะคะ จะได้สิทธิประโยชน์พิเศษเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จ่ายบิลเติมเงินเกมดูหนัง อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่าจ่ายบิลเติมเงินก็จะประมาณนี้นะคะ จ่ายบิลตรงนี้ก็มีอะไรบ้างก็คือเติมเงิน เอ่อ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ จ่ายบิลบัตรเครดิต อะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครจ่ายบิลผ่าน Shopee ก็มารับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่อเลยนะ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ก็มีโค้ดให้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ร้านค้าที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ก็มาเลือกดูได้ แล้วก็ global deal ส่งฟรี โอเค ก็เป็นโค้ดส่งฟรีเฉพาะร้านค้านะคะ เป็นแพลทินัม อ่ะ เราลองเก็บโค้ดดู อันนี้หมูเก็บไปแล้วนะคะ โอเค อันนี้หมูเก็บไปแล้วที่เป็นโค้ดส่งฟรีนะคะ แล้วก็โค้ดส่งฟรีเฉพาะร้านค้าส่งฟรี สี่สิบเก้า บาท อ่ะ เราลองกดเข้าไป เก็บแล้วอีกเช่นกัน โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเก็บแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้างล่างก็จะมีโค้ดแจกอีกนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดส่งฟรี ส่วนใหญ่จะหมด หมดนะคะ ไม่ทันแน่นอน อ่ะแล้วต่อมาเลยนะ ก็จะเป็นแฟชั่นส่งฟรีก็จะเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีโค้ดให้เก็บนะคะ เมื่อซื้อขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาท ก็มาเลื่อนดูได้นะ Shopee Premium ค่ะ ก็เป็นร้านที่เป็น Shopee Premium นะคะ เขาก็มีโค้ดให้เก็บนะ ก็คือ Shopee Mall ทำนองนั้นเลยแบบ L'Occitane Biotherm ปานบุรี ซี เค Huxley Huxley นะคะ Samsonite ประมาณนี้ก็เป็นก็เป็นร้านแบรนด์นะคะ ต่อมาก็เป็นแลกรางวัล Shopee Coin ค่ะ ก็มาเก็บ coin ตรงนี้ได้ เจ็ด วันตรงนี้นะคะ หรือมาเล่นเกมทำภารกิจตรงนี้กันได้ แล้วก็แบรนด์แท้ถูกชัวร์อ่ากดเข้าไปก็มีโค้ดแจกอีกแล้วนะคะ แต่ก็หมดอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ Partner อ่า Partner ใครที่แบบเป็น Shopee Partner นะคะ ก็มาเก็บตรงนี้ได้นะคะ มีทุกธนาคารเลยนะคะ แล้วก็ Shopee Membership คืออะไรลองกดเข้าไป สะสมยอดรับโค้ดส่งฟรีทุกเดือน อ๋อ Beauty Club อันนี้หมูก็เห็นบ่อยนะ ถ้าเกิดสมัครสมาชิกเพิ่มเวลาที่เราไปซื้อเอ่อของที่ร้านค้าที่มีเอ่อ Beauty Club เราก็จะได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ แต่ว่าหมูยังไม่ได้สมัครเนาะ แล้วก็มี Mom Club มี Pet อ่ามี Pet Club สำหรับร้านสัตว์ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ โอเค แล้วก็เงินด่วนอนุมัติง่ายตัวนี้ก็จะเป็น S Pay Later นะคะ ต่อมาอันสุดท้ายโค้ดอันสุดท้ายก็จะเป็นโค้ดส่วนลดพิเศษค่ะ แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะเหมือนรวมโค้ดต่างๆ ร้านค้าต่างๆนะคะ ก็ก็มีเก็บโค้ดใน Line ก็เป็นอันแรกเนาะที่หมูทำไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็มีโค้ดนี้ก็จะขึ้นโค้ดร้านต่างๆนะคะ ประมาณนี้ก็มาเก็บโค้ดกันได้นะคะ ก็จะข้างบนนะก็จะมีหมวดหมู่ให้เป็น food เป็น mom เป็นเกี่ยวกับคุณแม่ Travel การเดินทางก็เขาก็เรียงหมวดหมู่ให้เพื่อนๆเราเรียบร้อยก็สามารถมาดูมาเก็บโค้ดตรงนี้กันได้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการแนะนำเข้ามาเก็บโค้ดเก็บ coin ทำยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ